ปัจจัยที่ต้องพิจารณาหรือคำนึงถึงก่อนต่อขนตานะคะคือ 1. รูปตา 2. ลักษณะของขนตา 3. ลักษณะบุคลิกภาพอาชีพของลูกค้านะคะ การพิจารณารูปแบบตาของลูกค้านะคะมีทั้งหมด 3 หลักใหญ่ๆก็คือ 1. รูปตา 2. ชั้นหนังตา 3. โครงสร้างและความห่างของคิ้วนะคะของตา โครงสร้างของกระดูกของดวงตานะคะส่วนใหญ่เราจะใช้กับคนที่มีตาโปนะคะคือมีกระดูกขึ้นมามากขึ้นเกินไปตรงนี้นะคะถ้าเราเลือกขนตาเราต้องเลือกจากความงอนอย่าให้งอนมากจนเกินไปไม่ให้แตะหรือทัชตรงที่เป็นส่วนกระดูกนะคะมันจะดูแปลกมาก ระยะห่างของดวงตาและคิ้วนะคะควรจะมีความ balance และสัดส่วนที่เท่ากันเหมือนมีตาที่3วางอยู่ลงบนตาของเรานะคะ ลักษณะของขนตาของลูกค้านะคะที่เราควรพิจารณานะคะก็คือความหนาความบาง ความหยิก ความงอน ทิศทางการชี้ของขนตาของลูกค้านะคะซึ่งถ้าเราเรียนรู้ทั้งหมดนี้นะคะว่าควรวางแบบไหนนะคะจะทำให้เราวางขนตาได้แน่นมากขึ้นค่ะ การต่อขนตาจากการพิจารณาจาก life style ของลูกค้านะคะและอาชีพของลูกค้านะคะเช่นถ้าลูกค้าทำอาชีพครูลูกค้าทำอาชีพนักแสดงลูกค้าทำอาชีพทนายเราควรจะต้องต่อแบบไหนนะคะเช่นถ้าครูกับทนายเราควรจะต้องต่อให้ดูสั้นขึ้นไหมหรือถ้าอาชีพนักแสดงเราควรจะต้องต่อให้ดูยาวขึ้นไหม หรือการพิจารณาจาก activity เช่นลูกค้าชอบออกกำลังกายชอบว่ายน้ำชอบวิ่งถ้าเราต่อขนตายาวเกินไปลูกค้าจะดูแลรักษาได้ไหมถ้าเราเนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะลูกค้าจะประทับใจอย่างยิ่งค่ะ